Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What if you know you tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy?
โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็เผอิญว่าเมื่อวานเนี่ยผมโพสต์เรื่องเจ้าเวฟประวันนะครับ ในการออกทริปนะ ก็มีเพื่อนๆ คอมเมนต์มาว่า เฮ้ย ผมอยากได้รู้แบบเบื้องต้นในการทำรถ touring สำหรับแบบมือใหม่นะครับสำหรับในการที่เพิ่งที่จะเริ่มออกเดินทางนะครับ ทีนี้ผมจะทำให้ดูแบบนี้ละกัน ผมจะให้เป็น2 step นะครับ ก็จะอธิบายแบบว่าสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นด้วยมอเตอร์ไซค์ในการเดินทางนะครับ ก็แบบนี้แล้วกัน มี step ที่1คือนี่ผมเอารถคุณแม่มานะครับ เป็นเวฟประวาน เอ้ยโทษ เป็นเวฟรุ่นหัวเถิกนะ เป็นเวฟ125หัวเถิกนะ ซึ่งตัวเนี้ยก็คือเดิมๆนะครับ รถแม่ล้อลวดนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งก็คือเจ้า เวฟประวานเท่าเจ้าเล่ห์ของผมนะ ที่ผมใช้ในการเดินทางเป็นประจำอยู่แล้ว จะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเริ่มต้นไปด้วยกัน แล้วใครที่กำลังมีความรู้สึกชอบในการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับโอเคจ้ะโอเคครับสำหรับตัวแรกนะครับในการรีวิวก็คือ เมื่อเพื่อนๆยุคที่1สำหรับเริ่มเล่นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะยังไม่ค่อยแน่ใจว่าตัวเองเนี่ย จริงจังกับการขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวจริงๆหรือเปล่านะแนะนำอันดับแรกนะครับ ก็คืออุปกรณ์ที่จะติดตั้งนะมีอะไรบ้างก็คือนะครับ ก็ให้ไปซื้อ จะเป็นเหมือนตัวจับ อันนี้ผมไม่ได้มีของจริงให้ดูนะ จะเป็นเหมือนตัวจับมือถือตรงนี้นะครับ ซึ่งสำคัญมากนะครับ ตัวจับมือถือ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะมีพก ตอนนี้มีขายเยอะมาก เพราะว่ากลุ่มพวกพี่ๆที่เขาขับ Grab ขับ Food Panda เนี่ย ตรงนี้เขาก็จะใช้กันเป็นประจำอยู่แล้ว ฉะนั้นก็ซื้อมาติด ถามว่าประโยชน์ของการมีมือถือ ตรงนี้ทำยังไงก็คือ ต้องบอกก่อนว่า มันจะช่วยทำให้ส่วนหนึ่งในการขับขี่เนี่ย มอเตอร์ไซค์มันไม่เหมือนรถยนต์อะเนาะ ตาเราค่อนข้างที่จะ ต้องเหลือบมองถนน แต่ว่ามือเราเนี่ยค่อนข้างจะไม่ว่างเลย ผิดกับรถยนต์ที่มือค่อนข้างที่จะว่างหยิบมือถือแบบเปิดดูได้เนี่ยแต่มอเตอร์ไซค์มันทำไม่ได้นะครับ ฉะนั้นการที่มันมีแท่นจับมือถือตรงเนี้ย อันดับหนึ่งผมแนะนำเลยควรจะมีแท่นนี่ผมจะยกตัวอย่างกับเจ้าโบ ปาวาให้ดูซึ่งจะคล้ายๆลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็หาตัวแท่นตรงนี้จะมีตัวแท่น ซึ่งมันจะมาจับกับตรงนี้ผมมีรูปให้ดูนะครับ ดูตรงนี้นะครับ จะเป็นแท่นสำหรับการยึดติด ขาจับนะครับ แล้วก็ไปซื้อตัว วางแท่นมา ซึ่งจุดเริ่มต้นจะซื้อแบบที่มี ชาร์จแบตได้เลยในตัวก็ได้นะครับ ซึ่งการที่จะติดแบบชาร์จแบตในตัวก็ทำให้มือถือมันไม่ต้องกลัวเรื่องแบตเตอรี่หมดนะครับ แล้วก็การติดตั้งก็ไม่ต้องไปยากไม่ต้องไปแกะเฟรมถ้าสมมุติว่าเราทำเองที่บ้านเนี่ยอย่างผมอันนี้ผมทำเองที่บ้าน ผมก็ ยึดติดกับตรงนี้ ลากสายมาง่าย ๆเลยครับ แล้วผมก็ ร้อยเห็นไหมมาจับตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้แกะ fairing เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าผมไม่มีความสามารถในการแกะพวกรถ มอเตอร์ไซค์พวกนี้เลยแกะยากมากนะครับ ก็ใช้วิธีการนี้ครับ ร้อยมาด้านหน้าอย่างนี้ ร้อยมาปกติเห็นไหมแบบงานเปลือยขนาดนี้เลยนะร้อยมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ นี่มานี่ มานี่ นะครับยัดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็แสงให้นะครับ แล้วเราก็เปิดน็อตตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไขควงไปไขนะครับซึ่งก็จะ คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันกับเจ้า125ของคุณแม่ผมนะ125ของแม่ผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยแบตเตอรี่จะอยู่ใต้เบาะครับซึ่ง วิธีการของเพื่อนๆก็คือเพื่อนๆก็ เปิดไล่สายคือลากปกติเลย มาตรงนี้นะครับแล้วก็ผมไม่ได้ผูกอะไรนะ ลากเส้นมาเลยแล้วก็ใส่อ้อมเข้าไปด้านหน้าตรงนี้จะใส่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้มันมาตรฐานนิดนึงก็อาจจะต้องเสียสตังค์นะครับ เสียสตังค์โดยการ ให้ช่างเขาติดให้ก็จะจบไปนะครับปัญหานี้เงินแก้ปัญหาได้นะครับต้องมีครับสำหรับจุดเริ่มต้นในการเดินทางครับอันที่2ครับ เวฟนะครับ ถ้าเราเดินทางคนเดียวสิ่งที่สำคัญควรจะมีคือถังน้ำมัน ซึ่งขนาดที่พอเหมาะคือประมาณนี้เองนะครับลิตรหนึ่งนะครับแค่นี้ ก็สามารถที่จะพก ไปอาจจะใส่หน้าตะกร้าไปหรือจะใส่ไว้ใต้เบาะนะครับเพราะว่าใต้เบาะเองของพวกเวฟก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะแต่ยี่ห้ออื่นก็น่าจะคล้ายๆกัน นี่อันนี้ของตัว U-Box ของเวฟ125ปาวานนะครับก็จะประมาณไซส์นี้ก็ใส่ได้ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ก็คือจะเป็นไซส์นี้นะครับแล้วก็หาพลาสติก ถุงพลาสติกครอบแล้วก็ปิดฝาอัดเข้าไปก็จะช่วยทำให้น้ำมันมันไม่ค่อยระเหยแล้วก็หกออกมานะครับคือจริงๆต้องบอกก่อนว่ารถเล็กแบบนี้คือหนึ่งถังเนี่ยมันวิ่งได้ประมาณไม่เกิน ถ้าขี่ออกทริปแบบยืนพื้นสัก90 100ก็น่าอยู่ประมาณสัก100กลางๆ140 โล120 30 โลเนี่ยประมาณก็คงจะต้องเข้าปั๊มนะฉะนั้นโอกาสถ้าเราไปเที่ยวคนเดียวนะครับยังไงเจ้าเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนต้องมีนะครับน้ำมันนะครับ1แท่นจับมือถือลักษณะแบบ ประมาณนี้นะครับแล้วก็2ขวดอันนี้น่าจะหาง่ายๆนะครับสำหรับ beginner นะครับไปก่อนนะครับ3ชิ้นที่3ครับสิ่งที่พวกคุณควรจะมีคือกระเป๋าครับ นี่ซึ่งกระเป๋าในที่นี้ผมแนะนำให้เป็นกระเป๋าที่ใช้สำหรับมอเตอร์ไซค์ก็ได้หรือจะเป็นกระเป๋าเป้ สะพายหลังก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งถ้าเป็นกระเป๋าของมอเตอร์ไซค์เลยเนี่ยเห็นไหมครับว่าโอ้จะเน่าๆเลยนะ ข้างล่างตรงนี้มันจะเป็นเหมือนไว้สำหรับการวางบนเบาะอยู่แล้วลักษณะนี้ นะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ ให้ใช้กระเป๋าธรรมดาก็ได้จะได้ไม่ต้องซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ซื้ออยู่แล้วเนี่ยเพราะว่ากระเป๋าพวกนี้หนึ่งนะครับมันจะมีตัวล็อกด้านข้างนี่ อันนี้คือแป๊กๆตรงนี้คือสามารถ มันจะมีเส้นแถมมาด้วยนะสายแถมมาเนี่ยวางนี้ปุ๊บแล้วก็เอาสายนะครับ ลากจากตรงนี้มาล้อใต้ล้อด้านหลังนี้แล้วก็เอามา ล็อกกับอีกข้างหนึ่งนะครับมันก็จะแล้วข้างล่างมันก็จะเป็นหนัง นี่ผมเลอะโซปกนะครับมันจะช่วยยึดติดแบบนี้ นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า จะออกไป เที่ยวนะครับกระเป๋ามันอยู่กับรถเรากลัวหายใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยมันสามารถถอดตัวนี้นี่จะเห็นมากตรงนี้ อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนที่เป็นถังน้ำมันก็มีนะตัวนี้มันเป็นแม่เหล็ก นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะออกไปเที่ยวนะครับตัวนี้มันสามารถถอดแผ่นชิ้นนี้ได้เป็นเป้สะพายหลังแบบนี้ นี่ แล้วก็คือสามารถพกติดตัวสะพายหลังก็ได้คือ เวลาเดินทางก็จะสะพายหลังไปด้วยก็ได้ หรือว่าจะแปะไว้กับรถก็ได้นะ แล้วในกระเป๋าตัวนี้ก็จะมีเป็นเหมือนผ้าคลุมนะครับ <coughs> อันนี้ผ้าคลุมตรงนี้ก็คือจะเป็นผ้าคลุมที่กันน้ำอันนี้ต้องบอกกันว่ากันน้ำได้นะครับตัวนี้ ซึ่งก็คือไว้เราก็คลุมกระเป๋าเวลามันอยู่กับรถ หรือว่าเวลาที่เราเดินทาง ซึ่งอันนี้จะทำให้เราสามารถเดินทางได้ไกลขึ้น ถ้าสมมติเพื่อนๆบอกว่าไม่เอาอ่ะฉันใช้กระเป๋าสะพายเป้ธรรมดาจริงๆมันก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติฝนมันเกิดตกขึ้นมาหรืออะไรเนี่ย กระเป๋าเปียกของสัมภาระข้างในมันก็จะมีปัญหา เพราะอะไร เพราะเราเป็นมอเตอร์ไซค์นะ รถเราไม่มีหลังคานะครับ ฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้มันก็จะช่วย และอย่างหนึ่งนะครับ เสื้อผ้าของพวกนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมา ไอ้กระเป๋าเสื้อผ้าเนี่ยมันถูกออกแบบมาที่สามารถทำงานได้หลายวัน ก็คือ ตรงนี้ไม่จะเห็นซิปชั้นเมื่อกี้คือมันเอาไว้เปิด เป้หลังใช่ไหมแต่ตัวนี้มันเอาไว้สำหรับขยายได้ด้วย พอเปิดซิปตรงนี้จะเห็นว่ามันสามารถขยายขึ้นมาได้อีก คือเวลาเราออกเดินทางเนี่ย วันไปในกระเป๋ามันจะยัดมาจนแน่นเนี่ย แต่พอวันที่2นะเสื้อผ้ามันจะพองอีกนะครับ ฉะนั้นมันจะมีปัญหาเรื่องใส่กลับมาไม่ครบ ฉะนั้นชิ้นที่3ผมเลยแนะนำว่าควรจะเป็นกระเป๋าสำหรับมอเตอร์ไซค์ก็สามารถทำให้แบบว่าเดินทางไปกับมอเตอร์ไซค์ได้ มากกว่านะครับ ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากกว่านะครับสำหรับ ที่เราจะเอากระเป๋าธรรมดา นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับข้อที่4ครับสิ่งนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องเบบีนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ ก็คือเรื่องระบบของยางครับ ระบบยางเป็นสิ่งหนึ่งที่สำหรับสาย touring สายเดินทางต้องระวังให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าในเส้นทางที่เราเดินทางไปเนี่ยบางทีเพื่อนๆก็เลือกที่จะเป็นยางแบบยางเล็ก ยางแต่งยางซิ่งไซส์200ไซส์225 ซึ่งบอกเลยนะครับ การเดินทางแบบ touring ควรจะใส่ตั้งแต่เบอร์250 ขึ้นไป นะครับ250 ก็คือจะเท่ากับเจ้าปลาวาฬเนี่ยเท่ากับล้อหน้าผมเนี่ย250ถ้าเทียบกับเบอร์ ที่เป็นเลขทับก็คือจะ70/90นะครับแต่ถ้าเป็นเบอร์250ซึ่งก็จะเป็นล้อหลังไอ้โทษ270จะเป็นล้อหลังเดิมของเจ้า Honda Wave เนี่ยจะเป็นเบอร์80/90แต่เผอิญว่าบ้านผมเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็นวงเล็กทั้งคู่นะมันคือ70/90แล้วก็70/90เหมือนกันปลาวาฬผมก็เป็น70/90 70/90เช่นกันแต่ถ้าแนะนำนะครับเริ่มต้นสำหรับการเดินทางก็คือขอให้เป็น250ขึ้นไปหรือ70/90ขึ้นไปจะเป็นล้อคู่ก็ได้แต่ตามสเปคโรงงานเนี่ยเขาจะเป็น70/90ข้างหลังเป็น80/90หรือ250 270ไอ้275นะครับมันจะเป็นเบอร์รหัสซึ่งมันจะเป็นเลขที่อันนี้ร้านยางเขารู้อยู่แล้วซึ่งแนะนำว่าให้เป็นเบอร์2เบอร์นี้จะทำให้สามารถเดินทางไกลได้ดีเพราะอะไรครับเพราะเวลาเพื่อนๆบางคนเนี่ยน้องๆหรือว่า สายซิ่งเนี่ยจะเลือกยางเบอร์เล็กมาใส่ ข้อดีของยางเบอร์เล็กมันทำให้มันจี๊ดครับเพราะว่าอะไรเพราะน้ำหนักมันยางมันเบาสิ่งหนึ่งที่พอที่แบบว่าใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย รถมันวิ่งแรงวิ่งเร็วก็จริงแต่อย่าลืมนะครับ ล้อพวกนี้มันรับความร้อน เวลาที่พวกใช้ยางเล็กวิ่งนานๆความร้อนมันสะสม นะครับพอมันสะสมทำให้พอมันเบียดเสียดเบียดเสียดไปนานๆปุ๊บต่อให้เติมลม ดีๆก็เถอะ โอกาสที่มันจะรั่วในอนาคตในการเดินทางก็เยอะ ฉะนั้นถ้าเบอร์ 250 ขึ้นไปจะถือว่าโอเคมากๆนะครับ จริงๆ สิ่งที่ 4 เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาตรฐานอยู่แล้ว แต่ผมอยากจะเน้นย้ำนิดนึงเพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่สัมผัสพื้นโลกนะครับ เวลาที่เราเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์จะรถเล็กรถใหญ่รถ Bigbike จำไว้อย่างเดียวนะครับ หัวใจของมันที่มันจะสัมผัสพื้นโลกมีแค่ 2 อย่างคือล้อหน้ากับล้อหลัง เนื้อยางตรงนี้ต้องให้ความสำคัญมันมากที่สุดสำหรับผมส่วนตัวก็ใช้นะครับ เป็นมิชลินตัวที่เพิ่งล่าสุดที่รีวิวไปก็คือเจ้า City Pro จริงๆจะใส่ 275 ก็ได้ หรือจะ 250 ก็ได้ ซึ่งถ้าตามสเปคล้อหลังจะเป็น 275 นะ แต่ผมใส่ 250 ด้วยเหตุผลที่ผมบอกไปแล้วว่า เรื่องความ balance ท่านั่งแล้วผมค่อนข้างน้ำหนักตัวเยอะอ้วน ผมอยากให้ได้รถที่มันหน้าไม่ก้มนะครับ ผมเมื่อยมือ นี่คือข้อที่ 4 ครับ ยางครับผม 5 สิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญอีกอันรองจากยางก็คือช่วงโช้คอัพ โช้คอัพคือตัวรับซับแรงกระแทก ซึ่งเดิมๆของโรงงานมาผมต้องอธิบายก่อนอย่างนี้นะครับว่า เดิมๆของโรงงานมาเนี่ยเขาจะ set up ให้มันค่อนข้างที่จะ เด้งดึงเด้งดึงนะครับ เพราะว่ามันต้องรองรับการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ยังคงใช้แบบเดิมๆเดินทางได้ไหมผมตอบได้เลยครับว่าได้ เพราะถ้าส่วนหนึ่งความเร็วของคุณรถคุณเดิมสเตอร์คุณยังไม่ได้ไป modify เครื่องยนต์ไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรมากมายเนี่ย โช้คอัพเดิมถูก set up มาให้พอดีนะครับโช้คพวกนี้จะค่อนข้างเด้งดึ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 งฉะนั้นมันจะเหมาะกับ การตกหลุมกระแทกแบบเร็วๆหลุมมาบ่อยๆเนี่ยโช้คอัพที่มันจะคืนไว ตึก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 มันจะค่อนข้างใช้ได้ดีสำหรับโช้คเดิม ของศูนย์นะโช้คแต่งอะไรนี้ผมยังไม่พูดถึงนะครับใน step เริ่มต้นเนี่ยให้ใช้โช้คเดิมไปก่อนก็ได้นะครับโช้คนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องใส่ใจนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะ รู้ว่าการระบบการทำงานของ โช้คอัพที่ดีเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะทำ คลิปแยกนะครับในชิ้นที่ 5 ก็คือให้มาเช็คโช้คอัพนะครับ ถ้าเกิดว่ามันรั่วมันซึมก็จะเปลี่ยนใหม่ใส่ของเดิมก็ได้อย่างของแม่ผมเนี่ยรั่วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อาการรั่วของมันก็คือดูง่ายๆนะครับ มันจะมีน้ำมันเลอะเทอะ บริเวณนี้ คือเมื่อน้ำมันมันออกมาจนหมดเนี่ย แรงคืนแรง rebound อะไรก็ตามมันจะหายไปหมดแล้ว มันจะกลายเป็นเด้ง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 หรือแข็งตายไปเลย เพราะว่าเมื่อข้างในนี้มันฝืดปุ๊บมันก็จะกลายเป็นโช้คอัพที่แข็งจนเกินไป อันนี้ต้องลองดูเช็คให้ดีนะครับ มี step เริ่มต้นสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คือ 1 บาร์ นะครับ 2 ขวดน้ำมันสำรองนะครับ 3 กระเป๋าควรจะต้องมีนะครับ 4 ยางนะครับ ผมที่ต้องเช็คให้ปกตินะครับ 5 ก็คือโช้คอัพ นะครับส่วนสิ่งอื่นๆนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ข้อที่ 6 คือเรื่องของน้ำมันเครื่อง ทีนี้ น้ำมันเครื่องที่ดีนะครับ ผมอยากจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าจำเป็นจะต้องออกเดินทางกับเจ้าเวฟปาวานหรือว่าเวฟอะไรก็ได้หรือจะไม่ใช่ยี่ห้อเวฟก็ได้จะเป็นรถ อะไรก็ได้ เพื่อนๆจะบอกว่าฉันปกติใช้น้ำมันธรรมดา แต่ผมอยากจะแจ้งในนี้นึง น้ำมันธรรมดาหรือน้ำมันที่มาจากศูนย์เนี่ยเกรดของมันถูก เซตไว้กลางๆ ก็คือให้เราใช้งานกับ การใช้งานแบบทั่วไป รถพวกนี้มันคือรถแม่บ้านครับ มันคือรถซื้อกับข้าวรับลูกตอนเย็น ฉะนั้นการทำงานของมันมันอาจจะไม่ได้เจอกับความร้อนสะสมเยอะๆ แต่ถ้าเราออกทริปยังไงการที่เราจะต้องขับแช่ระยะทางเป็น100กิโลหรือเกินมากกว่านั้น รถพวกนี้จะต้องทนความร้อนได้ดีขึ้น ฉะนั้นน้ำมันเครื่องที่ดีนะครับ ก็จะมีผลต่อการ ขับที่ดีรวมถึงยืดอายุการใช้งานของรถเพื่อนๆ แน่นอน ฉะนั้นผมจึงแนะนำว่าถ้าจะออกทริป นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูทุกอย่างจนจบและสมบูรณ์และโซ่สเตอร์ลงตัวทุกอย่าง ให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพสักนิดนึง แนะนำว่าให้เป็นกึ่งสังเคราะห์ขึ้นไป นะครับ กึ่งสังเคราะห์ขึ้นไปก็จะช่วยทำให้เครื่องยนต์นั้นสึกหรอ ได้น้อยลง แต่ถ้างบประมาณมีเหลือมากพอก็ ใช้เป็นแบบสังเคราะห์ 100% ซึ่งกระป๋องก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณ 280 ขึ้นไป 300 จนถึง 400 ซึ่งอันนั้นก็จะแพงไปละ อยู่ประมาณสัก 300 200 เนี่ย ผมถือว่าโอเคและเหมาะสำหรับการเดินทางแบบรถแม่บ้าน เริ่มต้นแบบ beginner นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ 6 ข้อ basic ในการเริ่มต้นในการปรับเปลี่ยนเจ้ารถแม่บ้านของเราให้สามารถออกเดินทาง แบบทางไกลแบบ touring นะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าสำหรับการปรับแบบ beginner เนี่ยหมายความว่าสำหรับเพื่อนๆที่ยังแบบไม่ชัวร์นะยังแบบเฮ้ย ลองไปก่อนนะก็คือให้เอาข้อนี้ 6 ข้อนี้ไปลอง ปรับใช้ดูคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากจะออกเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์แม่บ้านนะครับโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะลองแบบ อธิบายครับก็คือจะลองแบบว่าสำหรับ ท่องเที่ยวแบบเป็น สายแบบประจำนะครับแบบออกเดินทางบ่อยๆเนี่ยก็ต้องมีการ set up ประมาณไหนเดี๋ยวลองดูในคลิปต่อๆไปก็จะมาพูดให้นะครับ ก็ลืมอีกนิดนึงครับเมื่อกี้เราจบกัน 6 ข้อที่เราจะดูบนรถนะครับเลยอีกสักข้อหนึ่งซึ่งผมลืมไปนะครับ คือเริ่มต้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีหมวกกันน็อกลักษณะ 3 อย่างเนี่ยที่เพื่อนๆมีกันที่เรารู้จักกันในท้องตลาดนะครับ เริ่มต้นนะผมบอกจะบอกว่าสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวแบบมอเตอร์ไซค์ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆใช้ระดับนี้ กับระดับนู้น โอเคไหมครับ ส่วนระดับแบบเนี้ยตำรวจมันเป็นหมวกกันตำรวจ ซะมากกว่านะ แบบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่า มันดูค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ต่อให้มันมีชิวหน้าตรงนี้ผมก็ว่ามันก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็จะเอาตัวอย่างให้ดูก็อย่างน้อยเป็นสัก index อันนี้ก็น่าจะประมาณใบแล้วประมาณ500-600นะครับ ให้มันดูแบบ มีมอกมีอะไรมาตรฐานเนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะสมสำหรับ ในการเดินทางนะครับส่วนถ้าเกิดเริ่มแบบว่า แบบผมจริงจังเดี๋ยวจะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆในคลิปต่อไปคือจะเป็นแบบนู้น ซึ่งจะมีฟังก์ชันติดอะไรมากมาย แต่ณจุดเริ่มต้นให้แบบสักแบบนี้ดีกว่าเนาะเป็นแบบ face shield แบบนี้ <laughs> มีปิดหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าอีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่ปิดคางไปเลย ก็แบบนั้นก็ใบนึงก็อยู่ประมาณ 600 700 ซึ่งผมต้องบอกว่ามันสำคัญนะหัวของเรานะครับ ขี่กีฬาแบบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นยังไง นะอันนี้ผมไม่ถ่ายแล้ว <laughs> ให้เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็ลืมไปนะฮะท้ายคลิปสำหรับ เริ่มต้นออกเดินทางด้วยเจ้าเวฟนะครับผมหรือรถแม่บ้านนะจ้ะ
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What you know you tell us? How are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy?